วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิตรสามสามหนึ่งสวดมนต์วันที่เจ็ดครับ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ไมหังมาตาปิตุนังวปาเทวันทามิสาทะรัง ปัญญาพุทธิกะเรเตเตติโนวะเทนะมามิหัง วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆมัตถเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังฆมัตถเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังฆมัตถเมปันเต มะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณตายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณตายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณตายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บัดนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่เจ็ดที่ข้าพเจ้านายสุมิตร เงินงามขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอ จิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญสาธุ สมันตาจักวาเลสุอัตระอัต คัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนะขหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกกันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังขัจจะอัตถโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเตตะทะโหน อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจปัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัสสะ ภิกขุสังขัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนูปสังกะเมยยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติ อะ อะทะโขตาเทวตาเสยทาปินามะพละวาปุริโยปุริโสสัมมิชิตาวาพาหังปัสปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอก มันตังทิ ตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังขัตสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุง จิตตังอัตถันอัตโนอุจุกะ มะกังสุสารทีวะเนตา นิกะเหตวาเอนทริยานิรักขันติ ปันทิตาติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเนชา เตจรันติสุทธามิ วิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนา คาติ อะทะ โขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสสันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรน ปูเรนสันติติอะทะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยผุยเยนะภิกขเว ทะสะ สุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังขัจจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุงอตีตะ มันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวอภิสันอวิสสันติอนาคตมัตตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิต ตยิสสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิ เทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนะสิกโรธะภาสิสสามีติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมคิริคัมภวังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัตสีสัต สัตลีนาโลมะหังสาภิ สัมพุโน โอทาตมนุตมะนะสาสุทธาวิปัสสัน นะมะนา วิลา พิยโยปัญจสเตยัสตวาวะเนกาปิลวัฏทเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสารนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเก ต สตมัตทักขุงสหัสสังทะอะทะสัตตริงสตังเอเตสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัททักขุงทิสาสภาพุดาอะหุง ตันจะสัพพังอภิญญาอภิญญายะ ววิคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยเยโวหังกิตตยิสสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิลวัฏทวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเต โสละหะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยขานังปุริอุปริรุปาสติ ภุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินท นามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาพลาอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมสทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัญชิเม นะรูปะ ปัญชิเมนะวิรูปักโขกุเว โรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทละมาลาทัทละ ทัทัตละมานาอัตถังสุวะเนกปิลวัฏทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทา มายากุเดนทุเวเดนทุวิกูจะวิ กุโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนะคันถุนิคันถุจะปนาโทโอปะมันโยจะเวมันโยจะเทวสูโตจะมาตะลิ จิตตะเสโนจะคันทัพโผมะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพรูสุริย วัญชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพผาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคู นาภสะนาภสานาคา เวสาลาส สหตันสหตัชชกา กัมพลัสสตะ ราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหาราโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราชาสหสาหรันติทิพาทิชาปักปักขิสุ วิสุทธัจจักขู วิเวหายสาเตมนะมัจ จะปัตตาจิตวาสุปันนาอิอิติเสอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปัน นโตเขมะ มะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิสุปัทวะ หยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง หิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัตเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาสุอสุราทาวะเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัตสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุพันธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหะเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโนสะเทสะเสเตทัสสะทากายาสะเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทูจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูอปุริคิตาปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันติปุรักขิตวาอาคูมันทะพลาหกา วสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคะ ปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสะเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอาถาคูสหภูเทวาชละ มัคคิสิขาริวะอริฏฐกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสะเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิฏฐาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสะเพนะมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากะรุกะรุมหาอะ รุณาอาคูเวขสนาเวขนะสาสหะ โอทาคะไขยะหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา ทัสสะธามัตตาหาระขชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนะ ยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเต ทะเสเตทัสทากายาสาเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะ ยะสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรตีโนอาคูตะ อัฏฐาคูปรนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามัน นวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยจันเยทัสสทิสาสหะปวุทธชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักขิโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจะปุต ตาอิทธิมะโตสหะสานังกุมารโรตินโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสพรามโลกานังมหาพราม มหาพรามาภิ ตินทติสุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโนยะสสิโส ทะเส ทะอิสราอาคูปัญเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะ มัคคโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเก มารเสนาอภิ กามิปัญจกัตหัสสมัน ทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโวส